สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักแรกในเดือนกันยายนนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการงานการเงินและความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นได้ไพ่รจนากับสังทองได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์และได้ไพ่ความไม่เที่ยงแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงการงานในช่วงปักแรกของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะต้องทำอะไรก็ทำอย่างรอบคอบนิดนึงนะครับทำอะไรด้วยสติทำอะไรด้วยความไม่ประมาทรวมถึงอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นความขัดแย้งอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับการงานในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรมากสักเท่าไหร่นะต้องพยายามควบคุมดูแลในเรื่องของความรั่วไหลหรือต้องพยายามดูในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรั่วไหลความไม่รอบคอบของคนที่ทำงานร่วมกันก็อาจจะมีส่วนที่จะทำให้งานของคุณนั้นเสียหายได้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการทำงานอาจจะเป็นเพราะอาจจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกี่ยวกับการงานในช่วงนี้ให้คุณค่าในเรื่องของผลตอบแทนของการงานซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิดความวิตกกังวลและอาจจะอยากทำอะไรให้มันดีที่สุดเพื่อได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุดบางครั้งอาจจะมีเงื่อนไขในการทำงานซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องยอมรับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยากจะบอกว่าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์คาดหมายในช่วงปักแรกนี้อาจจะยังไม่ได้มีความแน่นอนทำอะไรต้องมีเผื่อขาดเผื่อเกินเอาไว้บ้างไม่อย่างนั้นแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความปวดหัวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไพ่พญายมราชได้ไพ่พระเพลิงและได้ไพ่พระขันธกุมารอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักแรกนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการเงินเงินหมุนไม่ทันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมีโอกาสเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนนั้นก็มีโอกาสที่ดีที่อาจจะได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษหรือจากคนในครอบครัวก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ทะเยอทะยานแต่บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่นักเพราะคุณนั้นคิดว่าตัวเองนั้นสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองหรือหาหนทางในเรื่องเกี่ยวกับรายได้เกี่ยวกับการเงินการทองได้ดีด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่บางครั้งการฟังคนอื่นท้วงติงบ้างก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ประมาทหรืออย่างน้อยที่สุดก็เซฟในเรื่องของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นในช่วงปักนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีแล้วก็อย่าเครียดอย่ามั่นใจในตนเองมากเกินไป พยายามหาลู่ทางพยายามฟังคำเตือนหรือฟังความคิดเห็นของคนอื่นไว้บ้างจะทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีความแน่นอนและมีความเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คุณได้ไพ่เทพพระอาทิตย์ได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูและได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดอยู่นั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตนเองค่อนข้างสูงอาจจะมีคนเข้ามาแบบฉาบฉวยเข้ามาหาแล้วก็จากไปฉะนั้นคุณอาจจะยังไม่ต้องจริงจังอะไรกับใครมากนักใครเข้ามาก็ควรจะต้องศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนแต่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับคนที่ดีลงานด้วยทำงานร่วมด้วยหรือการทำงานของคุณนั้นอาจจะได้พบปะเจอเจอคนใหม่ๆมากหน้าหลายตาซึ่งก็อาจจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะคัดเลือกคัดกรองคนได้ในหลายๆคนในเวลานี้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความรักที่ดีต่อกันนะครับอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะหวือหวาหรืออาจจะเริ่มกลับมาเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในความเชื่อถือของตัวเองเอาไว้บ้างแต่ถ้าหากมีการพูดคุยกันมีการปรึกษาหารือกันมีแนวทางที่ร่วมกันและทำอะไรร่วมกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่บางคนของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานมากสักหน่อยและอาจจะทำให้ตัวเองนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักคู่ครองแต่เชื่อได้ว่าหากชาวลัคนาราศีสิงห์แบ่งเวลาได้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็ยังแน่นแฟ้นและดีต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการงานการเงินและความรักในปักแรกในเดือนกันยายนนี้ครับ